ความจริงคือความจริงใจ
ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากห้องป ห้าทับหนึ่งค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแสดงบทบาทสมมุติเกี่ยวกับเรื่องโตไปไม่โกงค่ะ
ในหัวข้อความจริงค่ะ
ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เรื่องเศรษฐีน้อยกลับใจค่ะ
ฉากที่หนึ่งในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ลูกเศรษฐีชวนเพื่อนสิบกว่าคนกินเหล้าเมายา
อ่ะ กิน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 ให้อิ่มทุกคนเลย วันนี้ฉันเลี้ยง ไม่ต้องเกรงใจกิน
โอ้ น่าอร่อยมากเลยค่ะ
นี่ถ้าไม่ นี่ถ้าไม่ใช่ลูกเศรษฐีพวกเราไม่มีทางได้กินแบบนี้หรอก
โอ้โห
ไม่ต้องเกรงใจกินกันเข้าไปเลย
พวกเราขอบคุณมาก
เต็มที่เลย
หากลูกเศรษฐีมีอะไรให้พวกเราช่วยบอกได้เลย พวกเรายินดีทุกคน
ขอบใจเพื่อน อ่ะ กินกันเลย กินทุกคนเลยแล้ว
ฉากที่สองในบ้านพ่อแม่คุยกัน ฉันทำเงินมาได้เท่าไหร่เจ้าลูกชายก็ไปเลี้ยงเพื่อนหมด ผลาญเงินทองทุกวันทุกวัน เที่ยวกินเล่นเพื่อนฝูงไม่นึกทำมาหากินเลย
เฮ้อ ฉันเตือนมันทุกวันทุกวัน มันก็ทำเป็นหูทวนลม เราจะทำยังไงกับมันดี
เราจะต้องสอนให้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีเลยล่ะ
เออ แล้วไงต่อล่ะพ่อ
ก็ต้องปล่อยให้ความจริงเป็นสิ่งที่สั่งสอนลูกของเราไง เราจะคอยดูแลอยู่ห่างๆ
สาธุ ฉันหวังว่าลูกชายเราจะกลับเนื้อกลับตัวได้นะพ่อ พวกเราก็แก่มากแล้ว
ฉากที่สามในวงไพ่ลูกชายเศรษฐีเล่นไพ่กับเพื่อนๆ
นี่ตาสุดท้ายแล้ว ฉันแทงหมดนี่เลย
ถ้าแพ้ก็ไม่มีเงินกลับบ้านนะ
ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวฉันไปส่งเอง
ไม่เป็นขอบใจเพื่อน แต่ถ้าหากชนะเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงเอาแบบหรูๆแพงๆเลย
สิบนาทีผ่านไป สุดท้ายลูกเศรษฐีก็แพ้และเงินหมดเดินคอตกกลับบ้าน
ฉากที่สี่ในบ้านลูกเศรษฐีคุยหาเงิน ในตู้เซฟและในลิ้นชัก และเปิดสมุดเงินฝากของตนเอง พบว่าไม่มีเงินเหลืออยู่เลย
ไม่น่าเลยเราเงินหมดไม่รู้ตัวเลย พ่อแม่ก็เริ่มทำงานไม่ไหวแล้วเราจะแล้วเราจะไปเที่ยวกินกับเพื่อนอย่างนี้อีกได้ยังไงล่ะ
ในขณะนั้นเพื่อนคนที่ห้าตะโกนเรียกลูกเศรษฐี ฮัลโหล ฉันเอง ฉันยืนอยู่หน้าบ้าน จะมาส่งข่าวว่าพรุ่งนี้งานแต่งงานเพื่อน อย่าลืมเอาเหล้าไปกินในงานด้วยนะ ฉากที่ห้าหน้าบ้านเพื่อนบ้าน
เมาแน่เลย
เงินหมดแล้วจะเอาเหล้า จากที่ไหนล่ะมันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ หวังว่าคงไม่มีใครเห็นเราขโมยเหล้าพวกนี้นะ
ระหว่างทางลูกเศรษฐีเดินทางไปงานเลี้ยง ลูกเศรษฐีขับรถไปขวดเหล้าตกแตก เพลง
เพลงอ่ะเพลง
ลูกเศรษฐีตกใจไม่รู้ว่าจะเอาเหล้าที่ไหนไปกินในงานเลี้ยง ฉากที่หกในงานกินเลี้ยงลูกเศรษฐีเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟัง
ยังไม่ใกล้ยังยังยัง
ไม่อะไม่อะเป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะทำขวดเหล้าแตกทั้งแปดขวด
ฉันก็ไม่เชื่อหรอก เอาเหล้ามาไม่ได้แล้วยังมาพูดแก้เก้ออีก
จริงๆนะฉันพูดความจริง เชื่อฉันสิ ฉันไม่ได้โกหกหรอก
เมื่อก่อนเคยเป็นเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ และเดี๋ยวนี้อ่ะเศรษฐีกำมะลอ
มีแต่วาจาเยาะเย้ยถากถาง เพื่อนที่เคยล้อมหน้าล้อมหลังก็หายไปทีละคน ลูกเศรษฐีจึงแค้นใจมาก ทั้งเจ็บใจและอายรีบเดินทางกลับบ้าน เดินออกจากงานระหว่างที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวกำลังสวมแหวนให้กัน ฉากที่มีค่ะ ฉากที่เจ็ดในบ้านลูกเศรษฐีคิดน้อยใจไม่หายถึงความหลังเมื่อครั้งตนยังมีเงินทองแต่เดี๋ยวนี้สิ้นเนื้อประดาตัว ยามมั่งมีมากมายมิตรหมายมองยามมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา
ยามไม่มีมิตรเมินไม่มองมา ยามมอดม้วยหมูหมาไม่มามอง
ลูกเอ๋ยเมื่อยามลำบากยากจนใครจะมานับถือ พูดจริงก็กลายเป็นหลอกไปได้ ขอให้เจ้ารู้สึกตัวและปรับปรุงตัวเสียใหม่เถิด
พ่อกับแม่จะช่วยเจ้าเอง
ครับพ่อครับแม่ลูกผิดไปแล้วให้อภัยลูกด้วย ลูกจะเลิกความประพฤติเดิมๆและจะตั้งใจทำมาหากิน แล้วก็จะไม่ให้ใครดูถูกอีกต่อไปครับ
พ่อแอบซ่อนเงินก้อนสุดท้ายไว้ทำมาหากินเลย
วันนี้
วันนี้เปิดโรงละครอักษราคิดแค่คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ
โรงละครอักษราเปิดวันแรก วะ คนละร้อยบาทครับคนละร้อยบาทเท่านั้นครับ
ทำให้โลกหมุนไป ความจริงคือพื้นฐานของทุกสิ่ง ความจริงทำให้โลกหมุนไป ถ้าปราศจากความจริง ดวงจันทร์เมื่อมิ่งไม่หมุนอีกต่อไป ไม่มีใครเชื่อใคร ไม่มีใครไว้ใจได้เลย
ให้ เราไว้ใจ
ความจริงความจริงใจ